สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของ ท้ายของหัวข้อชื่อคืออ่าด้านล่างของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปนะครับแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อในเดือนสิงหาคมต้นเดือนก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสิงหาคมครับวันที่สิบสิงหาคมเป็นวันสุดท้ายแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อเลยครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวเสาร์โคจรถอยหลังแล้วครับ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักนะครับพักตัวนี้หมายพูดง่ายๆแปลง่ายๆก็คือการถอยนั่นเองนะครับของดวงดาว เอ่อเราทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าดาวที่สามารถถอยหลังได้สองรูปแบบเนี่ยมันจะมีดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์และก็ดาวมฤตยูนะครับ พฤหัสบดีใช้เวลาหนึ่งปีอยู่ในหนึ่งราศีแล้วก็จะย้ายออกไปดาวเสาร์ใช้เวลาสองปีครึ่งในหนึ่งราศีนะครับ โคจรสองปีครึ่งในหนึ่งราศีแล้วก็จะถอยออกไปเนาะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเดินหน้าต่อไปอ่ะดาวมฤตยูนะครับอยู่ในราศีหนึ่งเนี่ยเจ็ดปีนะครับโคจรอยู่เจ็ดปีในหนึ่งราศี จะโคจร เสร็จแล้วก็จะโคจรเคลื่อนออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยสามดวงเนี้ยจะเป็นการโคจรสองรูปแบบที่เรามาดูรูปแบบแรกกันก่อนนะครับเรียกว่าพักองศาคำว่าองศาเนี่ยหมายถึงในหนึ่งราศีอายกตัวอย่างมฤตยูแล้วกัน ในหนึ่งราศีเนี่ยมีสามสิบองศาอันนี้ไม่ต้องจำนะครับแค่อธิบายให้ฟัง หนึ่งราศีมีสามสิบองศาดาวมฤตยูโคจรอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยเดินเข้าไปเรื่อยๆจนถึงจนถึงกลางราศีพฤษภสมมติว่าเขาโคจรถอยหลังปุ๊บ นิดหนึ่งถอยหลังจากแก่องศาไปเรื่อยๆถอยหลังกระชากกลับมานิดหนึ่งเรียกว่า ถอยหลังองศาถอยหลังองศาน้อยลงจึงหมายถึงการ พัก พักองศานั่นเองครับ องศาเนี่ยไม่ต้องงงเนาะมันเป็นหน่วยวัดของวงกลมนะครับเขาจะใช้ องศาเป็นตัวกำหนดนะครับเช่น ในในทางฮวงจุ้ยเหมือนกันสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยนะครับก็สามารถแบ่งออกเป็นแปดทิศได้นะครับของเราเนี่ย โหราศาสตร์ไทยจะแบ่งเป็นสิบสองนะครับแต่ว่าของเขาแบ่งเป็นแปดทิศนะตามจริงเขาก็แบ่งแค่แปดทิศนั่นแหละแต่ว่าเผอิญว่าแบ่งดวงดาวออกเป็นสิบสองภพเรือนนะครับ ก็เป็นเรื่องราวสิบสองภพนะครับแต่จริงมันแฝงไปพร้อมกันแหละกับรากับกับองศาของ ทิศทางเหมือนกันนะมันประกอบกันได้ตามจริงเนี่ยราศีมีทิศทางด้วยนะครับแต่เราขอไม่พูดแล้วกัน ทีนี้ ตัวที่สองการถอยหลังอันที่สองเรียกว่า พักข้ามราศีนะครับการพักข้ามราศีก็คือราศีกุมที่ในราศีกุมที่ดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังมานั่นเองนะครับจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยในคลิปนี้ผู้ที่เกิดราศีธนูลัคนาธนูนะครับก็อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ทั้งราศีลัคนาเช่นจุดเดียวกันครับตนุราศีธนูตรงนี้เนาะทีนี้เรามาดูไทม์ไลน์ของดาวเสาร์กันก่อนนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเนี่ยครับโคจรอยู่ในราศีกุม พอกลางปีก็คือ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พูดง่ายๆว่าหลังจากสงกรานต์ได้ ได้สักพักอะครับ ก็โคจรจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในเรือนพันธุซึ่งณปัจจุบันนี้ดาวเสาร์เองก็ยังโคจรอยู่ในราศีมีนณขณะนี้ครับอืมอยู่ในเรือนพันธุนะทีนี้พอดาวเสาร์โคจรอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยจะย้ายวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใกล้แล้วครับปลายเดือนนี้แล้วนะครับก็จะโคจรจากเรือนพันธุเข้าสู่เรือนสหัชชะในราศีกุมดังนั้นเนี่ยเรียกว่าถอยข้ามราศีเพราะมันถอยผ่านเขตพ้นของราศีทั้งสองราศีคือมีนกับกุมเข้าใจป่ะครับมันถอยข้ามมาในราศีกุมอยู่ไปปลายราศีเนี่ยดังนั้นจึงหมายความว่าการถอยหลังครั้งนี้ของดาวเสาร์เนี่ยคือการถอยหลังเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยคือถอยหลังข้ามราศีเรื่องจะเปลี่ยนแปลงจากภพพันธุ รากฐานของชีวิตความมั่นคงอสังหาครอบครัว ไปสู่เรือนสหชะสหชะคือสังคมเพื่อนฝูง หมายถึงการพูดการเจรจาการสื่อสารการเข้าสังคมการเซ็นสัญญานะครับมันจะถอยหลังลงเรือนสหชะดังนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนเรื่องเลยและอยู่ในราศีกุมเนี่ยทั้งหมด อยู่ในราศีมีนสามเดือนครึ่งอยู่ในราศีกุมเนี่ยสี่เดือนครึ่งนะครับในรอบนี้อยู่ในราศีกุมสี่เดือนครึ่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับก็คือต้นปีหน้าถึงต้นปีหน้าเลยนะตั้งแต่เดือนนี้แหละปลายเดือนนี้จนถึงต้นปีหน้าคือสิบสามกุมภาพันธ์ก่อนวาเลนไทน์ครับอืมดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า อยู่ในราศีกุมสี่เดือนครึ่งโดยประมาณโดยประมาณนะครับอืมดังนั้นเนี่ยถือว่า โอเคเป็นปกติของดาวเสาร์ถอยนะครับสี่เดือนกว่าๆทีนี้ ถามว่าดาวเสาร์เนี่ยมาโคจรอยู่ในราศีกุมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาทำความเข้าใจกันเลยครับว่าในการถอยครั้งนี้สี่เดือนครึ่งเราจะเจออะไรบ้างนะครับบอกไว้ก่อนว่าดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์และดาวประธาน และดาวโทษทุกข์ด้วย เลยทำให้ดาวเสาร์อยู่ที่ไหนก็จะสร้างความทุกข์ให้กับที่นั่นอันนี้เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องยอมรับว่า คืออย่าอย่าอย่ามองในด้านดีจนเกินไปทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นดาบสังคม ถ้าเรา เข้าใจและตระหนักรู้จะเป็นเรื่องดีทั้งหมดแต่ถ้าเราไม่เข้าใจถ้าเราใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ สิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรากระทำ ฉันเป็นแบบนี้ของฉันฉันทำแบบนี้มันผิดตรงไหนพวกเนี้ยครับคนเหล่านี้ครับที่ชอบพูดอย่างเงี้ยชอบคิดอย่างเงี้ยคนเหล่านี้ที่คิดเนี่ยคือคิดผิดเพราะว่าการที่เป็นของ ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้มันไม่มีครับแปลว่าคุณกำลังยึดตัวยึดตนมันเกิดทุกข์ พอเกิดทุกข์เสร็จมันก็จะโทษคนอื่นละทีนี้พอเกิดทุกข์คนเราเวลาเกิดทุกข์อ่ะเราจะเริ่มหาที่ระบาย ที่ระบายไม่ใช่ตัวเองเพราะตัวเองทุกข์อยู่ก็เลยผลัก ผลักไสความทุกข์ของเราเนี่ยออกไปให้คนอื่น เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ผิดพอไม่ผิดมันก็จะไม่ทุกข์มากเกินไปนี่คือมันเป็นการแสดงออกของมนุษย์เราเนี่ยที่เป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับก็ต้องหาแพะมารับบาปสักคนหนึ่งเพื่อที่ตัวเองจะรู้สึกว่าฉันไม่ผิดฉันทำสิ่งนั้นคือสิ่งที่ฉันทำแล้วมันไม่ผิดอ่าก็จะโทษคนอื่นละมันก็จะมีการโบยคนอื่นละเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้ครับดังนั้นเนี่ยการยึดตัวยึดอัตตามากเกินไปอีโก้มากเกินไปไม่ดีตรงนี้แหละครับเพราะมันจะรู้สึกว่าฉันต้องรอดก่อนฉันต้องดีก่อนฉันต้องนู่นนี่นั่นก่อนนะครับแต่คนธนูก็ใช้ไม่ได้กับทุกคนหรอกครับเพราะว่าคนธนูมีคุณธรรมจริยธรรมสูงเพราะว่ามีดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสบดีแต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนนะครับบางคนบางคนมีคุณธรรมสูงจึงทำให้บางทีอ่ะเห็นแก่คนอื่นมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยก็จะเกิดโทษเกิดทุกข์อีกประเภทหนึ่งเรียกว่าโลภบุญนะครับผมจะเรียกว่าโลภบุญคนที่โลภบุญคือคนที่ มองทุกอย่างด้านบวกไปหมด ฉัน คือเห็นใครก็สงสาร เขาเรียกว่ากระโดดกระโจนตัวเองเข้าไปช่วยเอาตัวเองไปรองรับความทุกข์นั้นคือขอให้ คือคล้ายๆคนราศีตุลนะครับคนราศีตุลก็เป็นคนคนหนึ่งที่ที่เป็นคนไม่ได้โลภบุญหรอกแต่เขาอ่ะเป็นคนที่มองอะไรสวยงามเป็นคนโลกสวยนะครับพูดง่ายๆเข้าใจง่ายๆคือเป็นคนโลกสวยเป็นคนที่ไม่อยากให้โลกเนี้ยเหมือนสงครามอ่ะไม่ชอบฉันชอบความสงบสุขฉันชอบสิ่งดีๆชอบสิ่งสวยๆงามๆชอบอะไรที่มันดูจรรโลงใจนะครับเขาก็จะไม่ชอบอะไรที่มันไม่ดีก็เลยเอาตัวเองเนี่ยไปแบกรับคือเดี๋ยวฉันอาสาจัดการให้พอจัดการเสร็จก็เอาตัวเองเนี่ยไปทำคือไม่ใช่เรื่องของตัวเองแต่เอาตัวเองไปจัดการก็เลยเกิดความทุกข์แต่ ยอมแลกเพื่อให้ได้ความสงบสุขนั้นมามันก็เหมือนเป็นการทำเพื่อคนอื่นแต่ตามจริงเนี่ยทำเพื่อตัวเองแต่ มันก็ไปช่วยเหลือคนอื่นโดยปริยายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเอาตัวเองเข้าไปรองรับคือ คือมันหมายถึงว่าถ้ามองในแง่คนอื่นน่ะจะรู้สึกว่าคนราศีตุลเนี่ยดีมาก แต่ในแง่ของตัวเองอ่ะเจอแต่วิบากกรรมมันก็จะกลายเป็นว่าโลกเนี้ยไม่ยุติธรรมโลกเนี้ย ทำไมต้องต้องทำร้ายแต่ฉันทำไมต้องมีแต่ฉันคนเดียวที่ทุกข์คนอื่นเขาสงบสุขทำอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแบบเนี้ยครับดังนั้นเนี่ยพอเอาตัวเองเนี่ยไปรองรับ คนราศีธนูก็เหมือนกันคนราศีมีนก็เหมือนกันสองราศีเนี่ยกับราศีตุลเนี่ยจะคล้ายๆกันเอาตัวเองไปรองรับสุดท้ายตัวเองก็ทุกข์ ก็เพราะว่าเราอะทำบุญแบบไม่มีสติ การทำบุญต้องมีสตินะครับจำไว้ ไม่งั้น เขาบอกว่าการนั่งสมาธิได้บุญ นั่งสมาธินั่งเฉยๆได้บุญตรงไหน ถูกปะการนั่งสมาธิได้บุญคือทำจิตใจให้ผ่องใส อ่าแล้วก็เป็นมันคล้ายๆญาณนะครับ หมายถึงว่าทำอะไรต้องมีขั้นมีตอนทำอะไรต้องเป็นทางกุศลไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆแล้วจะได้บุญไม่ใช่ การนั่งเฉยๆได้ได้บุญก็คงมีแต่คนได้บุญหมดอะถูกป่ะครับ เออไม่ต้องไปถึงเกจิอาจารย์หรอกถูกป่ะทำไมเกจิอาจารย์เขาได้บุญกันเพราะว่าท่านเนี่ยฝึกได้ถูกต้องเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อภาวนาหรือเกิดจากการทำญาณอย่างเงี้ยครับมันถึงได้บุญแต่ว่าคนธรรมดาเนี่ยนั่งมัน มันก็ค่อยๆสะสมไปครับอืมมันก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่เอาเป็นว่ามันก็ได้ดีกว่าไม่ได้ก็พยายามฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับไอ้ก็สามารถได้บุญได้เหมือนกันการทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินอย่างเดียวเนาะได้หลายวิธี นะครับแค่แผ่เมตตาอย่างเงี้ยเห็นหมาข้างถนนเนี่ยน้องหมาเนี่ยมันโดนรถชนมันนู่นนี่นั่นพิการอะไรเงี้ยครับก็ รู้สึกเมตตาสงสารผมยังเห็นประจำไม่ไม่ไม่ได้เห็นประจำหรอกแต่หมายถึงว่าทำประจำพอเห็นอะไรรู้สึกว่ามัน น่าสงสารน่ะ ผมก็ไม่ได้จะเอาตัวเองเข้าไปช่วยนะครับแต่ผมก็ว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปตามกรรม เราช่วยใครได้ก็ช่วยไปมันมีกรรมผูกพันกันมันถึงต้องไปช่วยแต่ถ้าไม่มีกรรมผูกพันก็ไม่ได้ช่วยเหมือนกับคนหลายคนที่มาดูดวงส่วนตัวเนี่ยครับ คนมาดูฟรีก็ไม่มีบุญสัมพันธ์แต่แต่อาจจะมีบุญสัมพันธ์ระระดับหนึ่งที่ต้องมาเจอกันหมายถึงว่าคุณเห็นคลิปผมโผล่ขึ้นมาก็เลยมาดูอันนี้คือความสัมพันธ์ชนิดหนึ่ง แต่คนบางคนมาดูดวงส่วนตัวมันคือบุญสัมพันธ์กันที่ต้องมาคุยกันมารับรู้ซึ่งกันและกันมาเจอกันคำว่าเจอไม่ได้หมายถึงเจอหน้าแต่หมายถึงได้มาคุยกันนะครับ คุยกันจริงๆเรียลไทม์อ่ะเออไม่ใช่แบบมาฟังเฉยๆอ่ะนั่นแหละครับมันคือบุญสัมพันธ์กันมามันเลยก็ต้องมาเจอกันอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยผมก็พยายามทำ connection ตรงเนี้ยเพื่อให้ได้เจอบุญสัมพันธ์กับทุกคนเพราะผมเป็นคน introvert อย่างน้อยอ่ะผมก็ไม่ค่อยเจอใครอยู่แล้วไงเออนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะนอกเรื่องไปแล้วขออภัยกลับมาทีนี้เรามาดูกันที่ดาวเสาร์เนี่ยโคจรถอยหลังลงมาในราศีกุมคำว่าถอยหลังดาวทุกดวงจะหมายถึงการล่าช้าติดขัดแต่ดาวเสาร์จะมีคำว่ายาวนานเข้ามาด้วยแต่ มันก็มีข้อเสียด้วยนะเอาเอาเอาดาวราหูก่อนเราจะได้เข้าใจแปลไปทีละดวงบางคนบอกว่าเอาจะมาโคจรดาวเสาร์หรือจะมาโคจรดาวราหูกันแน่ทั้งสองครับเราจะต้องพูดทั้งสองเพราะมันกลุ่มกันมีผลซึ่งกันและกันจะบอกว่าราหูอยู่ตรงนี้ไม่มีตัวตนได้ไงถูกปะครับมันมีตัวตนทั้งคู่เราก็ต้องพูดทั้งคู่เราทำความเข้าใจกับดาวราหูก่อนเพราะราหูมาก่อนวันที่ห้าเดือนห้านะครับพฤษภาคมอ่ะ วันที่ห้าพฤษภาคมดาวราหูย้ายมาที่ราศีกุมแล้วในเรือนสาชะสาชะแข็งเป็นเกษตรแบบนี้ มันจะแปลว่าอะไร เราทำความเข้าใจนิดนึงก่อนว่าภพเรือนสาชะคือตำแหน่งโยกหน้าลัคนาคำว่าโยกหน้าลัคนามีความสำคัญมากเพราะว่า เขาบอกว่าโบราณอาจารย์ ดาวสอง ดาวสองดวงนี้หรือดาวทุกดวงถ้าอยู่ในราศีกุมเนี่ย ของคนลัคนาธนูกับราศีธนูเนี่ยเสมือนหนึ่งกุมลัคกุมราศีเกิดอ่ะไม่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 เอาเฉพาะลัคนาลัคนาเนี่ยคือเสมือนหนึ่งกุมลัคเพราะมันเป็นเกณฑ์ของลัคนาแต่ไม่ใช่เกณฑ์ราศีราศีไม่มีเกณฑ์อะไรทั้งสิ้นนะครับต้องเข้าใจนะถ้าใครดูราศีใครดูลัคนาจะรู้ว่าโอเคสองดวงนี้เสมือนหนึ่งกุมลัคมันจะมีอิทธิพลวิ่งเข้ามาหาเราไอ้สังคมเนี่ยจะวิ่งมา ยุ่งวุ่นวายกับตัวเรานะครับราหูเป็นเกษตรเพื่อนเยอะคำว่าเพื่อนเยอะไม่ได้หมายถึงว่า เพื่อนที่คบนะหมายถึงคนเข้ามาหาเยอะอ่าราหูมันเป็นตัว สร้างความลุ่มหลงนะครับคือต้องเข้าใจก่อนว่าราหูคือเงาคือความลุ่มหลงดังนั้นเนี่ยพออยู่ในเรือนสาชะสังคมก็จะ เราจะหลงคน หมายถึงว่าอาจจะมีคนคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วมันทำให้มันถูกสเปคอ่ะเขาว่าสเปคอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะอย่างเช่นฉันชอบเฮ้ยเขา เขาเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าเป็นกันเองกับเรารู้สึกว่าเราเข้ากันได้ เราเป็นเพื่อนกันที่ดีได้อะไรแบบเนี้ยเราจะรู้สึกแบบนี้ครับแต่จำจำไว้ว่าราหูอยู่ที่ไหนการหลอกลวงอยู่ที่นั่น แรกๆมันจะดีครับแต่พอหลังๆไปอะครับราหูนี่เจ้าเล่ห์นะแต่คุณเนี่ยเป็นคนพฤหัส คุณต้องเข้าใจว่าความขัดแย้งของดวงดาวมันเป็นแบบนี้คนธนูเนี่ยออกแบบมาเลยว่าเรือนสาชาเนี่ยไม่ถูกกับตัวเองหรอกนะครับ ไม่ถูกกับตัวเอง ตัวเองถูกกับตัวเองเท่านั้นเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นเป็นพันธุเหมือนกันนะครับคือถูกกันกับครอบครัวนะครับครอบครัวกับตัวเราเนี่ยมันเกื้อหนุนกันดีแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะมาถึงภาพรวมคนธนูบางคนเนี่ยโดนหักหลังทรยศจากครอบครัวก็มีมันแล้วแต่ดาวอยู่ที่ไหนเช่นพันธุไปอยู่เรือนมรณะพันธุอริเนี่ยพันธุอริเนี่ยตัวดีนะครับตนุก็ไปอริด้วยก็สร้างกับปัญหาซึ่งกันและกันกับครอบครัวอันนี้ต้องไปดูรายละเอียดแต่หมายความว่าโดยส่วนรวมอ่ะมันถูกกันกับครอบครัวนะครับเพราะมันเป็นเจ้าเรือนเดียวกันทีนี้ไอ้ราหูเนี่ยมันไม่ถูกกับดาวพฤหัสบดีเพราะเป็นคู่พระคู่โจรถ้าเราคบเพื่อนเนี่ยคบไม่ถูกคนเนี่ยมันก็คบโจรนะครับเออก็เหมือนกับว่าพระไปเจอโจรน่ะแล้วก็อาการเป็นว่าโจรมันหลอกให้พระไปสึกนะครับหรือไม่ก็ทำผิดอย่างที่เราเห็นหน้า ข่าวฟีดหน้าหนึ่งเนี่ยกันนะครับเออ ที่บอกว่า นาลีพิฆาตสงฆ์เนี่ยเห็นไหมครับก็คือสีกากอบเนี่ยครับเห็นหรือยังนั่นน่ะก็คือการที่เราคือพระไปคบกับโจรมันก็จะเป็นโจรเข้าใจยังมันก็คือแบบทำผิดศีลธรรมทำผิดกฎทำผิดวินัยสุดท้ายก็ต้องสึกกันเป็นแถวเห็นไหมครับมันก็เป็นอย่างนั้นน่ะถ้าขนาดที่ตัวเองทำดีมาตลอดเป็นผู้ปฏิบัติดีมาตลอดแต่ไปเจอโจรเข้ามันก็เลยโดนปั่นหัวสุดท้าย พระก็กลายเป็นโจรไปเลยเห็นหรือยังเนี่ยแหละสังเกตดีๆดูดีๆมันเป็นอุทาหรณ์บางคนเนี่ยเสพแต่ข่าวแบบลบอย่างเดียวไม่สนใจด้านบวกเลยหรือไม่สนใจเรื่องของการแบบ เขาเรียกว่ามันสอนน่ะ คือต้องเข้าใจว่า ย้อนดูละครย้อนอ่าดูละครย้อนดูตัวดูข่าวก็ให้ย้อนดูตัวด้วยหมายความว่าให้ดูคนอื่นเป็นบทเรียนเพราะถ้าเราไม่ดูคนอื่นเราต้องเป็นคนเจ็บเองอืม เราเจ็บเองทุกเองเราถึงจะได้รับบทเรียนต้องรอวันนั้นแหละครับเออถ้าไม่อยากเจ็บก็ดูคนอื่นเป็นตัวอย่างแล้วตระหนักซะแล้วอย่าทำตามมันก็จะไม่เจ็บเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยทำผมมาชอบดูละคร บางคนบอกว่าละครน้ำเน่าแต่ผมว่ามันไม่ได้น้ำเน่า มันอาจจะดูน้ำเน่าก็ได้แต่ผมเห็นอะไรในละครเยอะแยะมากมายมันคือคติแฝงและสอนใจเราได้ดีมาก จุดเริ่มต้นของคนที่เขาปูเรื่องมาให้เห็นทั้งหมดการกระทำของเขาทั้งหมดเราก็เดาไปได้เรื่อยๆแต่บางทีมันอาจจะพลิกโผก็มี เหมือนกับตัวดีกลายเป็นตัวร้ายตัวร้ายกลายเป็นตัวดีก็มีตอนจบถูกไหมดังนั้นเนี่ยมันจะเห็นตอนเริ่มต้นและตอนจบของทุกตัวละครมันสอนให้คนรู้ได้ดีมากๆเพราะเราไม่สามารถเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ต้นยันจบได้ทุกคนหรอกครับถูกปะดังนั้นเราดูละครเนี่ยมันสามารถย่อไทม์ไลน์ของคนเนี่ยได้ดีมากๆแต่บางคนว่าละครก็คือละครเอามาเอามาคิดเอามาใส่ใจทำไม อ้าว ก็มันแล้วแต่คนมองอะครับพูดง่ายๆมันแล้วแต่ คะแนนมุมมองของแต่ละคนจะบอกว่า ละครไม่มีประโยชน์ก็อาจจะใช่สำหรับคนที่มองไม่เป็นแต่คนที่มองเป็นมันมีประโยชน์มากนะครับทุกอย่างเป็นดาบสองคม ต่อให้สิ่งดีๆมันก็เป็นคมได้เหมือนกันเนี่ยคบเพื่อนเนี่ยถูกใจสุดท้ายมันก็หักเหลี่ยมโหดเอา มันเจอนักต่อนักแล้วล่ะครับ บอกไว้เลยคือบางคนยังไม่เจอก็คิดว่าโอ๊ยพูดอะไรไร้สาระ ผมอ่ะบางคนจะคิดว่าผมมันพูดไร้สาระเพราะคนยังไม่เจอไงครับแต่คนที่เจอนะโอ้โห อาจารย์แม่นมาก นู่นนี่นั่นอ่าเห็นไหม มันก็มีดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจเลยว่า มันโดนใครหรือไม่โดนใครเท่านั้นเองครับเออ เอาเป็นว่าคนราศีธนูและลัคนาธนูเนี่ยครับต้องระวังเรื่องของสังคมมากๆเพราะว่าดาวมฤตยูเป็นอริ หมายถึงการพลิกผันปัญหาอยู่เรื่อยๆและดาวพฤหัสบดีไปอ่อนกำลังในเรือนปัตตนิคือเรายอมคนอื่นเขาไปหมดเลย เนี่ยยอมสังคมเนี่ยสุดท้ายมันก็โดนหลอกทั้งนั้นนะ ระวังครับดาวเสาร์มาครั้งนี้มีทั้งด้านดีและด้านเสียด้านดีคือคู่มิตรหมายถึงมีมิตรคอยช่วยเหลือแต่รู้จักเลือกให้เป็น คบบัณฑิตพาไปหาผลคบคนพาลพาไปหาผิดอยากจะได้ ดีหรือเสียอยู่ที่การคบคนเลือกคบคนที่ถูกต้องแล้วเราจะเจริญครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ